สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ มื้อนี้เฮาสิมาเล่นเกมเติมเต็มนะครับ มันสิแปลงงๆ เด้อ เกมมันเป็นเกมต่างชาติเด้อ บ่แม่นเกมไทยนะครับ เอ้า กล่องเหี่ย เป็นไปได้จั่งใดนี่ วะ กรุงเทพฯ ดีล่ะ เฮามาเที่ยวกรุงเทพฯ ครับ ทำลายเมืองอีกติ ง่าย แฮงเว้าแฮงง่าย ไปใส่ระเบิดตั๊ว ระเบิด 50 ลูกพุ้นเหรอ ระเบิดไปแล้วแปดลูกว่ะ ลุกแม่ มันคือบ่ลุกวะ ตังเหี้ยบด ตังเหี้ยบด มัก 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 มักพังอีหลี เออ ระเบิดโดดข่อย เซา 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 เซาระเบิดตึกนี่ก็ได้ ระเบิดทางนี้ก็ได้ ข่อย เบิดเลย เก็บตังค์พร้อม เก็บตังค์โลด ประตูแม่นบ่นี่ เฮ้ย ระเบิดแม่ง โอ้ย โซฟาก็ได้ เอา ยกออก เออ ขวางแท้ว่ะ โดนนะ มันตั้งมันให้หลายแท้วะ มันคือให้หลายแท้ ระเบิดข่อย 37 ลูก โยนอีก เอ้า บ่ถืกไหม เสียฟรีๆ โลด ได้มา 100 แล้ว เบิดเลย เอ้า ตึกถล่ม ตึกถล่ม บัดนี้ อิหยังวะ โยนเลย วัด โอ้ ระเบิดหนึ่ง เอ้า ลุกแม่ ขาหักบ่ ขามันหักอีหลี ลุกแม่ โย่ ระเบิดเลย เย้ ระเบิดเลย ซั่นนะ ลม ระเบิดเลยบาดทีนี้ โอ้ย มักหลายๆ เด้ ตังนี่ ไผมันเอาตังยัด ไผมันเอาตังมายัดใส่วะ ระเบิดติ ลุกกับลุกทำไม มันก็ซ่าแท้ โอ้ย รถไผวะนั่น ไหน ลองมึงดู รถอีหยังวะ โคตรไร้ประโยชน์เลย บ่ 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 มันบ่ได้ไร้ประโยชน์ นี่มาระเบิดนี่เลย ถ้าไฟไหม้รูด ครับ อุ้ย โง่แท้เกม เกมมันคือโง่คักๆ เกมมันโง่คักๆ ตัง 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 อิหยังวะ ตัง โอ้ แม่งนี่ โดดกะซ่าวะ เอ้า ถืกระเบิดเจ้าของอีก โอ้ย เอ้า บินไปละ ไผบินมานะ สำนักงานสิ บ่ต้องขึ้นมา ระเบิดโลด อยากได้เท่าใด บ่ฮู้ ระเบิด เห็นอีหยังระเบิดให้หมด หิว เดี๋ยวตังค์ไปเรียกเขา ปลาร้าเด้อ เอ้า ไอ้เศษซากนี่ก็ได้ เก็บตังค์โลด โอ้ ตังค์มันหลายสิวะ บักใดมันเอา บักใดมันเอาตังค์มายัดใส่ โอ้ ลืมตังค์ตัว ตังค์อีกแล้ว ตังค์หลายล่ะ โยนเล่นมา ง่ายง่ายง่าย โอ้ ภารกิจ โยน ถืกข่อยตัว ลุก ฮุกแม่ ฮุกแม่ เอว โร ฮุกช้าแท้วะ เบิดโลด จักหน่อย เอ 7 นาที 8 นาทีแล้ว แซ่บๆ ซื้อหยังได้นี่ มันคืออีหยังนี่ มื้อนี้มันก็คักแท้ ย้ายเกม ย้ายเกม แม่นบ่โต โอ้ ลืมไป ขออภัยนำเด้อครับ พอดีฝนมันตกแฮงนำ เมื่อกี้ เมื่อกี้ก็ ฝนแม่งตกแบบว่าจากโหลด ฝ่ากะพาฝ่ากะห้อง เกมกับ คลิปก็ต้องลงโอ้ย เวลาสีก็ต้องไป ผู้บอกครับ พรุ่งนี้ พูดภาษากลางแหละ พอแล้ว ปวดคอ ว่า พรุ่งนี้นะครับจะมีการเดินขบวนพาเหรดณโรงเรียนบ้านบัวขาววันครู 2500 ผมจะได้รออยู่ที่เริงซิล นะครับ พรุ่งนี้ก็น่าจะได้อัดคลิป 2-3 ทุ่มนะครับ ขออภัยด้วยนะครับวันพรุ่งนี้เผื่อได้อัดช้าเนี่ย <laughs> วันนี้ก็ว่าช้าละ 5:30 17:43 น.โอ้ เล่นอย่างดี ไดโนเสาร์บ่ครับ เป็นไดโนเสาร์บ่ เราเคยไปสาดแบตกัน เมื่อย น้ำแบตนี่แหละ เมื่อกะเร็ว อัดตอนสาดอยู่2 ชั่วโมง เล่นบ่ถึงชั่วโมง กินม่วนๆเลย อย่างนี้ซีอีเวนต์อันเดอร์เกม เล่นเลย รีโมเดล เรานี่บ้าไดโนเสาร์จริงๆนะครับ เนี่ยภาพนกจำแม่นเลย แล้วนี่มันไผ่นี่ แซ่บอีหลี แม่นเลย มากินน้ำ วิ่งวะ ตูดูดิง ติดตูดิง เดี๋ยวเอาเสียงมาใส่ก่อนนะครับ หลังจากนี้ก็จะไม่ได้ยินเสียงพากย์แล้ว บ๊ายบาย